สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมจะส่งเทรลเลอร์นะคะหนึ่งคันนะคะคันนี้คันนี้ของลูกค้าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะคันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเทรลเลอร์นะคะ ตัวนี้ขนาดบรรทุกรถไถนะคะ ตัว แอล ห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ สเปคหน้ากว้างนะคะ อยู่นี้อยู่ที่ สอง เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ สอง เมตร และความยาวอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ ตัวนี้เป็นรถไถ แอล ห้าสิบ แล้วก็เป็นบุ้งกี่ตักด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นรถไถตัว แอล ห้าสิบ แล้วก็เป็นบุ้งกี่ตักที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เทรลเลอร์นะคะ สเปคหน้ากว้าง สอง เมตร ยาวที่ สี่เมตรห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ ชุดไฟมีให้ครบชุดเลยเหมือนเดิม คันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่อำเภอเลาขวัญ เลาขวัญกาญจนบุรีนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ตัวนี้นะคะ รองรับน้ำหนักนะคะ การบรรทุกนะคะ ได้อยู่ที่ สี่ ตันนะคะ สี่ ตันนะคะ ตัวนี้ขึ้นได้นะคะ รถไถแมคโคร รถไถแมคโคร แมคโครนะคะ ขึ้นได้นะคะ อ่า ได้ถึงตัว สาม ตัน สาม ตันครึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะวางได้สุดผ่านนะคะ ถ้าความยาวอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ จะวางได้สุดผ่านเลย นี่นะคะ แต่ถ้าสเปคทั่วไปที่ขึ้นแมคโครจะสั้นกว่านี้นะคะ จริงๆแล้ว แต่ตัวนี้ขึ้นได้ทั้งรถไถ สมมติว่าลูกค้ามีรถหลายคันนะคะ ขึ้นได้หมดเลย รถไถนะคะ ขึ้นได้ อ่า ตัวนี้ถ้ายาว สี่เมตรห้าสิบ นี่ได้ตั้งแต่ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ ไล่มาเลยมาจนถึงตัว ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ แล้วก็ตัว หกสิบ ก็ยังขึ้นได้อยู่นะคะ นะคะ แล้วก็ความยาวบางทีลูกค้าจะสุทธิอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร แล้วแต่ลูกค้านะคะ อันนี้แล้วแต่ไปการใช้งานเลย หรือว่าจะเอาสั้นๆแล้วเอาเป็นบันไดถอดได้ก็ได้ นี่นะคะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางนะคะ วันนี้เดินทางจะส่งให้ลูกค้านะคะ ชุดชุดสติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้ายนะคะ ครบชุดเลย แล้วก็สเก็ตยึดด้านข้างนะคะ ตรงนี้เรามีให้ทุกคันนะคะ สเก็ตยึดด้านข้างมีให้ครบเลย นี่นะคะ คันนี้ของลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปราจีนนะคะ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตัวนี้เป็นดุมหกล้อ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นดุมหกล้อ แล้วก็เสริมพิเศษ อ่า เป็นกล่องเสียบไม้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตัวนี้จะรุ่นใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่า สเปคหน้ากว้าง สองเมตรยี่สิบ แล้วก็ความยาวตัวนี้อยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ขึ้นแมคโคร ห้า ตัน ห้า ตันครึ่งนะคะ เป็นดุมหกล้อเลย ตัวนี้ ห้า ตัน ห้า ตันครึ่งจะใช้ได้อยู่ สองรุ่นนะคะ ก็คือเป็นตัวดุมเพลาลอย แล้วก็เป็นดุมหกล้อนะคะ ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบแล้วก็ยาวอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ตัวนี้จะรุ่นใหญ่โครงสร้างจะใหญ่กว่านะคะ คอลากของเราตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย หนาแน่นแน่นอน แล้วก็คอลากตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ หมุนได้รอบเลยนี่นะคะ ชุดไฟสแกนยึดด้านข้างนะคะ มีครบให้ชุด มีครบให้เหมือนเดิมเลยทั้งชุดนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เหลือติดไฟแล้วก็เดินสายไฟนะคะ อันนี้ติดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะนี้ไปจะส่งให้ก่อนนะคะ โอเค เลอร์นะคะที่อำเภอเลาขวัญเลาขวัญกาญจนบุรีนะคะ นี่นะคะ แนะนำการใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถไถ แอล ห้าสิบ นะคะ เป็นบุ้งกีตักด้านหน้านะคะ นี่นะคะ โอเค รับถึงมือเรียบร้อยแล้วค่ะ